นี่ก็จะเป็นเอมี่นะครับหรือว่าเอมิเลียนั่นเองกับมาคัสจะโตทันกันแล้วนะ อายุต่างกันอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับสองตัวนี้
อย่ามาดมเถอะนะนางเอ้ยให้อ้ายอยู่สบายสบายเนี่ย ไม่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ มักดมมักกัดมักสู้มักซี่เด้อเว้ย สะบ่สะบ่นี่เฮ้เฮ้ เฮ้กินหูมันจะบาดแล้วนี่ ฮะเป็นจังได มักสู้มักซี่มักแหย่มักซิ่งเนี่ยก็ได้นี่ ให้อ้ายอยู่มัวมัวแม่แม่เนี่ยเป็นหยัง เนี่ย กินอ่างนาเลยกินใบไม้อ่างนาเลยเนี่ย
น้องเอมี่นี่จะค่อนข้าง alert นะครับประมาณว่าอยู่นิ่งไม่ได้เลย ดื้อมากซนมากนะต้อง ได้ใส่สายจูงนะครับใส่โซ่ไว้นะครับปล่อยไม่ได้เหมือนมาคัดนะครับ วิ่งอย่างเดียว
เอาเอาเอาอย่ามาขี่คอไอ้หยังเนี่ยโอ้น้อยอีน้อยนี่แม่ มาเปิดมึงทีเนาะ ก็ให้เล่นอยู่ดีๆเนี่ยไปหยัง มันเป็นจังไหนก็ว่า กัดขาจะบาดใช่ป่ะเออเอออย่ากัดหัวไอ้แม่ล่ะอย่ากัดหัว
ถ้าปล่อยมันก็จะหยอกกันเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะเหนื่อยทีเนี้ย เหนื่อยหอบ เอมี่นี่ก็ต้องล่ามโซ่ไว้แบบนี้นะครับไม่ล่ามไม่ได้ไปไกลครับไปไกลเลย นี่ นี่ก็เป็นคู่ในอนาคตนะครับจะทำต่อขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ต่อเพราะว่า เป็นสายเดียวกันนะครับลูกมาร์ตี้ทั้งคู่
เฮ้ยกินแมวกัดแมวกันนะกัดได้ป่ะแมว ไปใช้แล้วชาบู หืม ชาบู มาเล่นกับหนูหน่อยนี่ชาบู เฮ้ยไปใช้แล้วชาบูไหม
มานี้อ้วนมาทางนี้ มาหาน้องมาทางนี้อ้วน มาคัดมานี่เลยมาคัด มาคัดมาหาน้องนี่มาเร็ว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 
เร็ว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  เร็ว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 
เออเล่นกับน้องเอามาให้น้องเล่นด้วย
เอามาอ่างมันกันนะเอาน้ำไม้พ่อนี่ นี่ เอาน้ำไม้พ่อ ไม่บ่อยเล่นน้ำแล้ว มีโซอยู่ หนูเล่นด้วยหน่อยหนูอยากเล่นนะ พี่มาคะให้หนูเล่นด้วย
มาคัดกินอะไรไม่เอานะไม่กินนะมาคัดมานี่ มาทางนี้ ทางนี้ เออเอามาให้น้องเล่นด้วยมาใกล้น้อง
ให้หนูเล่นด้วยหน่อย บ่แล้วของไผของมันละ ไม่ได้สิอ้างนาเท่านั้นแล้วเว้ยไผเล่นน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยยำผู้เดียวเลย มวนกุบ มวนกุบ มวนแล้วอ้างนาพร้อม อ้างนาพร้อมแล้ว ไม่ได้ว่าใส่ไผเล่นน้ำเนี่ย